เฮ้ย
ที่ใหม่วะ
เฮ้ย
ที่ใหม่ไอสัตว์
เฮ้ย เฮ้ย
ที่ใหม่ที่
อ้ามาเด้สัตว์มาเด้มาเด้มาเด้กูจะบุกบ้านพวกมึงไอ้พวกเหี้ย
ดูสิดูสิ โอ้ไปโน่นเลย กลัวเมือเมาหลุมหนึ่ง อ่ะลองทดสอบดู เฮ้ยกลับว่ะ
เอ้ยเนี่ยหลุมเนี้ยแหละ
หลุมนี้มันต้องลงพื้น กลับ เอ๊บ เฮ้ยกลับว่ะ
ดูดูลองที
เอ้า พันห้ายี่สิบไป
ลองทีดิ อ่าลองลองลอง เฮ้ยกลับว่ะ
กลัวแต่แถวนี้
เฮ้ยว่าขุดลงไปไหม
พันห้าสามสิบไป โอเคมันลงล่างแปลว่าตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้บอส้
เย ย เอาดี นั้นก็ขออนุญาต
นอนเลยละกัน
นอนเฮียอะไรลงไป เอ้ยเอาบาร์กไอ้ตั้มมึงทำเฮียอะไรเนี่ย
บาเคียเอามาดิลงมาดิเออแค่นั้นแหละ เฮ้ยเนี่ย สัตว์เอ้ยเอาเรื่องเว้ย มันอยู่ลึกขนาดนี้เลยวะ
ถามมึงดูเลย
ปกติมันไม่ลึกขนาดนี้เลยเว้ยตอนเวอร์ชันเก่าอ่ะ เยเก
เฮ้ยกูได้อะไรก็ไม่รู้อะตั้มดูดิ
ไหนวะเพื่อน
มันคืออะไรอะ
ไหน
มึงอยู่ไหนเนี่ย กูได้เนี้ย
ไหน
ดูดิมันคืออะไรอะเนี่ย
อ๋อเอามาดิ
ไม่ให้เว้ย
ไอ้เหี้ยมัน <laughs> ที่อัปเกรดไอ้นี่ อัปเกรดให้อ่า ตัว เกาะมีสี
ไปไหนวะ
โอ้สองตัวเนี่ย อู้
เฮ้ย
อู้
เยี่ยมงมาจากไหนเนี่ย
เฮ้ยนี่ไง โอ้ยเชี่ยโอ้ยเชี่ย
เฮ้ยเอ้ยมุดมาเต็มเลย
ไอพ่อพ่อมึงโอ้
เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้
โอ้ยโอ้ยไอ้พ่อมึงตายไอ้สัส
ทำมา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  ทำมาทำมา
เฮ้ย มาสปาวเรื่อยๆเลยเฮ้ย
เต็ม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  เอ้ย
โอ้โห ไอ้เหี้ยขังกูเลยนะไอ้เหี้ย
มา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 
ไอ้บอสกูไม่อยู่แล้วเพื่อนไอ้บอสกูไม่อยู่แล้ว
เอาไอ้เหี้ยนี่ทิ้งกูไอ้เหี้ยนี่ทิ้งก
ไอ้บอสกูไม่อยู่แล้วบอสบอสูกูไม่อยู่
เปิดเปิด
ปิดด้วยดิไอ้เหี้ยรอคู่เลย
เอาแล้วใครเปิดวะไอ้เหี้ย ตั้มอยู่ไหนตั้มอยู่ไหน
อยู่ไหนไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้
ตัวเล็กไม่ตีไงวะ
นั่นเลยดิ โอ้โห โอ้โห โอ้ยเหี้ยรวมมิตรไข่ดาวไอ้สัส
ตีกันเองไม่ตีกัน
เฮ้ย spawner spawn อยู่นู่นกูไปแล้ว spawner กูเข้าไปตี spawner นะ กูเข้าไปปุ๊บกูปักท็อตเลยนี่ไงเรียบร้อยโง่ไอ้โง่ตีกันเองครับตาย
นี่มีของเต็มเลย เฮ้ยมีอานม้าหยิบไปดิ
แค่นั้นแหละ
โอเคอ้า ทำช่วยหน่อยดิช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช่วยเหี้ยอะไรอ่ะ
แทนที่มึงจะช่วยกูวางอันนี้ให้กูหน่อย
หวังเหี้ยกูกดให้มึงแล้วเมื่อกี้ ของโคตรดีห้องสมุดอ่ะกูเลย
เอาดี ไม่เห็นดีเหี้ยเลย
ก็ขุดดิไอสัตว์มึงมีขวานอะ
เฮ้ย เฮ้ย
หากล้องหากล้อง โอ้โห spawner ไอ้เหี้ย
มีอาหารให้กูไหม อาหารนะ
เฮ้ยอาหารมัน อ่า เฮ้ยไอสัตว์
เฮ้ยไก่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  เด็กเหี้ยมาจากไหนเนี่ย
เอาก็แดกอาหารเขาดิมึงจะไปตีทำไมล่ะ โอ้กี่ตัวเนี่ย
อาหารวะ
โอ้โหตัวเล็กด้วยวะ ไปปั๊มเวลก่อน กูจะเอาเวลไปตีบวก
ห้ามเวียนหัวไว้เหี้ย
ในในเกมเหรอ ไม่หรอกทำให้กูเล่าเรื่องว่า
ไอ้เหี้ย พอกูตายปุ๊บไอ้นั่นหายเลย ผลยา
อะไร
ยาหาย
ยาอะไรวะ
ไอ้เรียกไอ้นั่นมา
โอ้ตายห่าแล้วไอ้บอส หมดเลยเฮีย หรือว่า เอ้ยเอ้ย น่าจะลืน
ด้วยไว้ครับเอางี้ไหม
อย่าบอกนะมึงเอาเวลไปอะ
บ้ากูไม่ได้เอาเวลไป อ่ะไป
โอ้ไอ้เหี้ยดึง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 ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยจบ
ไอ้สัตว์เอ้ย กูบอกว่ากูจะเอาเวล กูจะเอา